มอบหมายจากสมภารเปี้ย
ไม่ผิดไม่เผ็ดเลย
ภายหลังที่เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสภาพปกติไม่มีอะไรผิดแปลกแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟซีน่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่ทำคลิปสายหน่อยนะคะ
ก็หันหลังจะกลับ
คุณแม่ติดธุระค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันพระเชื่อมก็เหลือบสายตาไปเห็น
เป็นชุดแสกชุดเดทค่ะ ค่ะไซส์สี่สิบสี่นะคะ ชุดแสกชุดเดทชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นหน่อยนะคะ เพราะว่าการต่อสามเหลี่ยมนี้ค่ะ จะต่อยากมากค่ะ ยากก็ไม่ค่อยทำออกมาเลยค่ะ มันต่อยากค่ะ ชุดยาวนะคะ ค่ะตาตุ่มนะคะ ชุดยาวค่ะ ชุดละ สองพัน บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ค่ะใช้ผ้าใช้ผ้ามากเลยค่ะ ค่ะต่อตัดจ้างเขาตัดเป็นเสียสามเหลี่ยม แล้วก็จ้างต่ออีกค่ะ ที่จะได้ต่อเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ค่ะเอาสามเหลี่ยมมาต่อกันประกบกันเป็นชิ้นเป็นชิ้นถึงได้เสื้อตัวหนึ่งนะคะ ค่ะคิดดูค่ะทำลำบากทำยากมากค่ะทำเป็นครึ่งเดือนค่ะ ค่ะราคา สองพัน บาทนะคะ คุณแม่ขาย สองพัน บาทนี้ราคาที่ถูกมากนะคะ ค่ะไซส์สี่สิบสี่ค่ะ เป็นหน้าอกสี่สิบสี่นะคะ ค่ะ ดูค่ะต่อสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ ค่ะจับผ้าสามเหลี่ยมมาแปะกันเป็นชิ้นเป็นชิ้นจนได้เสื้อตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ สองพัน บาทนะคะ เป็นไซส์สี่สิบสี่ค่ะ ค่ะ ราคา สองพัน บาทนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ ถ้าคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะ เป็นชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ ผืนนี้ไซส์สี่สิบสองค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคาเก่านั่นแหละค่ะ พวกนี้ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ราคาเก่า เอ้ย คุณแม่พูดไปอะไร error ไปแล้วค่ะ หนึ่งพันหกบาท หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ไปกลับมาเหนื่อยบ่ <laughs> error ไปใหญ่แล้วค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เคยขายผ้าพันสามเมื่อวานนี้ค่ะ เคยขายผ้าพันสามก็เลยจะมีพันสองพันสามค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นไซส์นะคะ เป็นสี่สิบสี่นะคะ ค่ะ สี่สิบค่ะ ค่ะ สี่สิบค่ะ ค่ะ ชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นมัดหมี่นะคะ จะเป็นมัดหมี่ทั้งผืนนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ รอบอกสี่สิบสี่ค่ะ ค่ะ คอปกปีกนกนะคะ มาจากผ้ามือสองอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ พร้อมเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ มีแต่ชุดสวยๆวันนี้ค่ะ ผ้าสองผืนประกบกันนะคะ ค่ะ ผ้าไม่ผูไม่มีตำหนินะคะ หนึ่งพัน หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สี่สิบสองนะคะ รอบอก สี่สิบสองนะคะ นี่ค่ะ เลข สี่สิบสองก็จะเขียนใส่
ถอดปลาหมึกว่าติ
จะเขียนใส่ไม้แขวนค่ะ ปกปีกนกค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ
ที่มาที่ไหน
หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นชุดยาวชุดเดทชุดแสกนะคะ สวยค่ะ ลายมัดหมี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ราคานี้ถ้าอยู่ดีโอสยามคุณแม่ลงไปกรุงเทพคุณแม่ถามดู ห้าพัน บาทนะคะ คุณแม่ขาย พันหก ค่ะ รับไปขายต่อได้นะคะ สวยค่ะ ค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ มีถุงกระเป๋าข้างค่ะ พกไว้ใส่กระเป๋า เอาใส่โทรศัพท์ใส่พกกระเป๋าตังค์ได้ค่ะ กระเป๋าลึกนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ ค่ะ นี่ก็หน้าอก สี่สิบ นะคะ สี่สิบ สี่สิบสอง ใส่ได้นะคะ คุณแม่ก็ยังใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ หน้าอก สี่สิบ ก็คน สี่สิบสอง ก็ใส่ได้นะคะ คุณแม่ก็ใส่เหมือนกันค่ะ คุณแม่เคยใส่ สิบสอง มาใส่พวกนี้ สี่สิบ ก็ใส่ได้ค่ะ มันก็ห่างกันแค่นี้ค่ะ สี่สิบสอง กับ สี่สิบ ห่างกันนิดเดียวค่ะ ค่ะ คอปกปีกนกนะคะ สวยค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ชุดเดทชุดแสกนะคะ ค่ะ ช่างเขาเอามาส่งรอบสายๆเมื่อกี้นี่ค่ะ ส่งตอนไหนคุณแม่ไลฟ์ตอนนั้นค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ ไม่ต้องขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ไม่ต้องหา หาเสื้อมาประกบว่าเราจะใส่ชุดไหนดีเนาะ เราจะใส่ชุดนั้นเข้ากับเสื้อตัวนี้ไหม ตัวนี้ค่ะ ค่ะ เป็นชุดเลยค่ะ นี่ก็ สี่สิบ ค่ะ อ่า เขาเขียนไว้ในแขวนไว้เลยค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ว่าขายถูกนะคะ คุณแม่ได้นิดเดียวขนาดนี้ค่ะ ค่าช่างก็ไปแล้วค่าเสื้อผ้าอีก ค่าผ้าถุงอีก สองผืนประกบกันค่ะ ขายถูกมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สี่สิบ นะคะ ไซส์ สี่สิบ ค่ะ สี่สิบ สี่สิบสอง ก็ใส่ได้ค่ะ อันนี้ปกฮาวายเทเลอร์ค่ะ นี่ก็สรงนี่ก็เป็นมัดหมี่ใส่นะคะ เขาจะมัดหมี่ใส่นะคะ สรงนี่ค่ะ ค่ะ สรงนี่มัดหมี่ใส่เหมือนกันค่ะ ลายมัดหมี่ค่ะ ค่ะ ปกฮาวายเทเลอร์ค่ะ นี่ก็ไซส์ สี่สิบสอง ค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สี่สิบ สี่สิบสองค่ะ ปกปีกนกค่ะ สวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ สี่สิบสองค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ปกปีกนกค่ะ สวยนะคะ ค่ะ แขนสามส่วนนี่ค่ะ เวลาเราเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ก็มันจะใส่แล้วก็มันจะไม่หนาวนะคะ เวลาเราขึ้นรถค่ะ บางทีก็หนาวแอร์นะคะ ค่ะ ปกปีกนกค่ะ ไซส์สี่สิบสองค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ติดตามคุณแม่มานะคะ ค่ะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ